อามาโดช้อปปิ้ง 6 เดือน 6 นะครับ วันนี้จัดเต็มเลยนะครับ ในส่วนของ Double Date นะครับ เราเอาโปรโมชั่นที่คุ้มที่สุดแรงที่สุดแล้วหลายท่านรอคอยแล้วเราเนี่ยยุติการจำหน่ายไปแล้วนะครับ มาพร้อมกับของแถมพิเศษ แถม double ไปเลยอีก 1 ชิ้นฟรีทันทีนะครับ วันนี้เนี่ยต้องมาดูกับในส่วนของ Colligi Collagen กระป๋องสีทองนะครับที่หลายคนเนี่ยคงคุ้นเคยว่าเคยจ่ายเงินกันมา 1,990 เนี่ยจะได้ 2 กระป๋องเล็กแถม 2 กระป๋องเล็กนะครับปริมาณจะอยู่ในโหลแบบนี้นะครับซึ่งวันนี้ครับเราจะ up size เป็น 4 กระป๋องใหญ่ให้แล้ว 1,000 สายแรกครับแถมฟรีกระป๋องที่ 5 ไปแบบนี้กลายเป็น 800,000 มิลลิกรัมนะครับวันนี้ขอเทเทียบไปดูก่อนนะครับนี่ฮะกระป๋องใหญ่กระป๋องที่1นะครับกระป๋องใหญ่กระป๋องที่2นะครับเห็นเลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยแค่ 2 กระป๋องใหญ่นะครับก็เทียบเท่ากับ 4 กระป๋องเล็กแล้วนะครับแล้วเราก็แถมไปเลยเนี่ยฮะในส่วนของกระป๋องแถมกระป๋องที่ 1 กระป๋องแถมกระป๋องที่ 2 และกระป๋องแถมที่เราแถมเป็นกระป๋องที่5เลยนะครับนี่เลยนะฮะรวมกันเป็นแบบนี้เลย ซื้อ 2 แถม 3 นะครับ5กระป๋องใหญ่800,000 มิลลิกรัมปริมาณจุใจแบบนี้แล้วอย่างที่บอกครับว่าวันนี้ Double Date 6 เดือน 6 ครับให้เลือกฟรีไปเลย ไม่ว่าจะเป็นนี่ครับกระเป๋า canvas นะครับเป็นผ้ากันน้ำอย่างดีก็ฟรีไปเลย1ใบหรือจะเป็นกระเป๋าผ้ากระสอบก็ได้นะครับหรือจะเป็นหม้อหุงข้าวเข้าไมโครเวฟก็ได้ หรือจะเป็นในส่วนของกระเป๋าออกกำลังกายก็ได้ให้ฟรีไปเลยอีก 1 ชิ้นนะครับแล้ววันนี้ครับก่อนโทรกันครับขอชงนิดนึงเพราะว่าเป็นพิธีการครับของเราเป็นคอลลาเจนที่ชงแล้วใสไม่ใส่สีไม่มีน้ำตาลนะครับไขมัน 0% แบบนี้เลยนะฮะซึ่งวันนี้ไปดูหนึ่งในผู้ใช้จริงก่อนครับวันนี้ 6 เดือน 6 ในปีใหม่แบบนี้ก็ต้องเป็นผู้ใช้จริงท่านใหม่นะครับชื่อว่าคุณแอปในวัย 49 ปีครับนอกจากทานอาหารครบ 5 หมู่ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับพักผ่อนให้เพียงพอครับขนาดวัย 49 ครับก็ไปเต้นนะฮะไปออกกำลังกายนะครับแล้วก็มั่นใจในตัวเองมากขึ้นเพราะการทาน Colligi Collagen นั่นเองนะครับวันนี้ถ้าพร้อมแล้วครับ 4 กระป๋องเล็ก up เป็น 4 กระป๋องใหญ่แล้วแถมกระป๋องที่ 5 ปริมาณคุ้มจุใจแบบนี้เลือกของแถมฟรีอีก 1 ชิ้นด้านข้างแบบนี้นะครับพร้อมแล้วโทรมาได้เลยครับ 1,000 สายเท่านั้นโทรมาที่ 1451 หรือ Line @Amado นะครับวันนี้ขอสงวนสิทธิ์นะครับใครเป็นสายที่ 1,001 เราจะให้แค่ 4 กระป๋องเล็กเป็น 5 กระป๋องใหญ่ของแถมฟรีอีก 1 ชิ้นไม่ให้นะครับรีบโทรมาก่อนเลยที่ 1451 หรือ Line @Amado นะครับใครที่คอลลาเจนที่บ้านใกล้หมดแล้วนะครับรีบตุนเลยเพราะวันนี้เนี่ยการซื้อตุนของคุณได้ของแถมพิเศษเพิ่มด้วยในโอกาส 6 เดือน 6 นั่นเองนะครับแล้ววันนี้ต้องบอกว่าคุ้มค่ามากๆเพราะว่าหลายท่านเนี่ยคงเคยเห็นแล้วนะครับว่าเราเนี่ยทำการลดปริมาณแล้วนะครับเป็น 2 ห่อใหญ่ 600,000 มิลลิกรัม 1,990 นะครับแต่วันนี้เนี่ย 800,000 มิลลิกรัม 1,990 แล้วเป็น on air เดียวเลยนะครับในโอกาส 6 เดือน 6 ที่แถมของแถมฟรีอีก 1 ชิ้นย้ำเลยนะครับว่าให้เลือกเลยนะในส่วนของกระเป๋าผ้า canvas อย่างดีนะครับกันน้ำนะครับหรือจะเป็นในส่วนของกระเป๋าผ้ากระสอบนะครับหรือกระเป๋าออกกำลังกายนะครับแล้วก็มีหม้อหุงข้าวเข้าไมโครเวฟได้ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ใส่ใจตัวเองนะครับเหมือนพี่ชายผมคนนี้ครับพี่ชื่อแชมป์น้องชื่อเชนนะครับต้องบอกว่าเฮียแชมป์นะครับเป็นอัยการนะครับก็เป็นราชการเนี่ยก็โอ้อายุ 45 ปีแล้วนะครับเห็นคนกินคอลลาเจน Number One Brand Thailand ตัวนี้นะครับพี่ชายก็หยุดไม่อยู่ครับก็เลยซื้อไปชงกินบ้างแอบน้องชายซื้อแล้วก็ชงชงชงแล้วก็ออกกำลังกายท่ายากให้ดูครับนี่ครับโอ้โหท่านี้เลยนะครับอยากให้ทุกคนได้ใส่ใจตัวเองเหมือนเฮียแชมป์นะครับวันนี้ย้ำโปรโมชั่นก่อนนะครับเป็น 4 กระป๋องเล็กเท่าเดิมที่ทุกคนเคยซื้อกัน 1,990 จะได้ 400,000 มิลลิกรัมแบบนี้เรา up size ให้เป็น 4 กระป๋องใหญ่แล้ว 1,000 สายแรกครับเอากระป๋องที่ 5 ไปนะครับวันนี้นอกจากได้กระป๋องที่ 5 แล้วได้ของแถมพิเศษในโอกาส Double Date 6 เดือน 6 ไปด้วยนะครับรีบโทรมาก่อนเลยครับที่ 1451 หรือ Line แอด Amado นะครับวันนี้ 4 กระป๋องเล็กครับ up เป็น 4 กระป๋องใหญ่แล้วแถมกระป๋องที่ 5 ครับดูกันชัดๆว่านี่คือปริมาณของ 5 กระป๋องใหญ่ 800,000 มิลลิกรัมแต่ยังคงจ่ายเท่าเดิมนะครับที่ 1,990 บาท แล้วก็เลือกรับฟรีไปเลยนะฮะในส่วนของของแถมพิเศษในโอกาส Double Date 6 เดือน 6 นะครับกับโปรโมชั่นที่คุ้มค่าที่สุดนะครับวันนี้โทรมาก่อนเลยที่ 1451 หรือ Line แอด Amado วันนี้ขอสงวนสิทธิ์นะครับใครเป็นสายที่ 1,001 เราจะให้แค่ 4 กระป๋องเล็กเป็น 5 กระป๋องใหญ่ของแถมฟรีอีก 1 ชิ้นไม่ให้นะครับรีบโทรมาก่อนเลยที่ 1451 หรือ Line แอด Amado นะครับย้ำเลยว่าวันนี้ไม่ต้องโอนเงิน ไม่ต้องจดเลขบัญชีจองสิทธิ์ไว้ก่อนได้ครับแต่ตอนนี้เนี่ยโทรมายังไงก็สายไม่ว่างแน่นอนนะครับขอเวลาเพียง 20 นาทีครับพนักงาน 200 ชีวิตของเราจะโทรกลับหา 1,000 สายนะครับแล้วก็บอกง่ายๆแค่ชื่อที่อยู่เบอร์โทรและวันที่สะดวกอยู่บ้านนะครับให้ของทั้งหมดนี้ไปส่งที่บ้านเลยนะครับแล้วค่อยจ่ายเงินสดหน้าบ้านเพียงแค่ 1,990 บาท ไม่มีค่าจัดส่งทุกกรณีนะครับและตอนนี้คือการย้ำโปรโมชั่นรอบสุดท้ายนะครับในโอกาส 6 เดือน 6 ประจำปีพุทธศักราช 2565 นะครับจากปกติ 1,990 บาท จะได้ซื้อ 2 แถม 2 กระป๋องเล็กแบบนี้นะครับเปลี่ยนเป็น 4 กระป๋องใหญ่นะครับแล้วพันสายแรกแถมกระป๋องที่ 5 ไปแต่วันนี้แถม double ไปด้วยในส่วนของกระเป๋านะครับไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าผ้า canvas กันน้ำนะครับกระเป๋ากระสอบนะครับกระเป๋าออกกำลังกายหรือจะเป็นหม้อหุงข้าวเข้าไมโครเวฟได้รับฟรีไปเลยอีก 1 ชิ้นนะครับจ่ายเพียง 1,990 นี่คือการบอกเบอร์รอบสุดท้ายครับโทรมาให้ได้นะครับที่ 1451 หรือ Line แอด Amado นะครับสุดท้ายนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับ 1,000 สายที่โทรทันด้วยนะครับ